สวัสดีครับ ISUZU เซปุ้ยครับมุมมือใหม่ใช้รถกับ ISUZU เซปุ้ยครับวันนี้นะครับผมมาแนะนำการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธในชุดเครื่องเล่นนะครับวิทยุในตัวเกรด S ของ ISUZU นะครับมี เอฟ ซี สอบถามนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้างการใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายสะดวกสบายนะครับอันดับแรกนะครับเข้ามาที่การตั้งค่านะครับตั้งค่านะครับแล้วเข้ามาที่บลูทูธเพื่อทำการเชื่อมต่อระหว่างบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับจะเห็นว่าบลูทูธตัวนี้ทำงานเปิดไว้นะครับถ้าปิดนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นค่าจากโรงงานจะเป็นลักษณะนี้นะครับเราทำการเปิดนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำงานเพิ่มอุปกรณ์ผมเข้าเปิดนะครับที่ iPhone ของผมนะครับค้นหาอุปกรณ์อุปกรณ์วิทยุตัวนี้จะชื่อว่า ISUZU Audio นะฮะก็จะทำการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติค้นหานะครับผมเจอแล้วนะครับนี่เจอ iPhone แล้วกดที่ iPhone นะครับเดี๋ยวรอจับคู่แป๊บหนึ่งมาแล้วนะครับขึ้นมาที่ iPhone ผมนะครับทำการจับคู่นะครับอนุญาตการเข้าถึงนะครับกดตกลงอ่ามันจะมีการเชื่อมต่อนะครับ CarPlay แล้วก็เชื่อมต่อนะครับอนุญาตการเชื่อมต่ออ่าแค่นี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบง่ายๆนะครับว่าเดี๋ยวผมลองมาเปิด YouTube เปิดเพลงดู
It's me.
อ่านะฮะ
I was wondering if after all these years.
อ่า รับสาย นะครับ